เปิดมาด้วยรูปขอนไม้ผุๆ เพื่อนๆคิดซิวันนี้จ๋าจะติวอะไร ด้วยความที่มันเป็นขอนไม้ผุๆ เราก็เลยจะมายืมรูปภาพและก็เสียงเพลงของพี่บ่าววีของอาสยาม เดี๋ยวเพื่อนๆนะ ดูไปก่อนว่าพอเห็นรูปปุ๊บเนี่ย เพื่อนๆเนี่ยนึกออกไหมว่าเรากำลังจะถามถึงตัวไหน แล้วลองเดาซิว่าเขาจะถามถึงเรื่องอะไร พอดูเสร็จจะให้เวลาเหมือนแลบกิ้งประมาณสัก1 นาทีเป็นไง แล้วเดี๋ยวจ๋าจะถามข้อสอบเป็นข้อข้อแล้วให้ตอบกันเลย แล้วก็เฉลยกันเลย ดีไหมวันนี้มาแบบใหม่นะ จะได้ไม่เบื่อไง เราเปลี่ยนไปเรื่อยๆ โอเคนะ พร้อมนะ ไปกัน
ในท้องเล ลมพัดลมเพลอยมาไกล
ตัวสมุนไพรจะเป็นเหมือนไม้ผุๆ มองดูแล้วนี่คือเรียกว่าผุมากเลย อันนี้คือคำใบ้นะ
กลางคืนเหน็บหนาวจน
เวลาที่เราจับเนี่ยสามารถที่จะหยิบตัวเศษไม้เนี่ยออกมาได้ เหตุผลที่ผุเพราะว่าอยู่ในน้ำที่เค็ม โดนเกลือกัดกร่อนจนเค็ม นึกในใจ รู้ยังว่าตัวไหนอยู่รู้ยัง ยังไม่รู้ดูไปเรื่อยๆ ถ้ามองด้านข้างจะมองเป็นแผ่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 นซ้อนๆกัน แต่ถ้ามองด้านบางด้านเนี่ยมันจะมีเป็นเหมือนเศษไม้ กลับมาตัวที่บอกว่าเป็นแผ่นแผ่นแผ่นมันจะไอตัวหลังแผ่นนะมันจะเหมือนมีเป็นเหมือนแบบพวกขนหมาขนอะไรเงี้ยนะ จะไขว้กันสลับกัน ไม่ได้แบบไม่ได้เป็นทางเดียวกันนะ อันนึงอาจจะตรง อันนึงอาจจะไขว้ ลองสังเกตดูจะเป็นขนสีดำๆ
ต่อให้รักจะมากเพียงไหน
ส่วนอันนี้คืออันที่จ๋าจะให้ดูว่าพอดูด้านข้างปุ๊บมันเหมือนเป็นแผ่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 นของรอบวงปีอยู่นะ มันจะเป็นชั้นชั้นที่มันผุแล้วเราจะเห็นเป็นชั้นชั้นหินเลย เหมือนชั้นหินนะเวลาไปเที่ยวเนี่ย เห็นไหมนี่อันนี้ก็เป็นตัวที่ชัดมาก ถ้ามองด้านข้างก็จะเป็นเห็นเป็นชั้นชั้น ถ้ามองบางอันก็จะเป็นแบบผุๆ หรืออาจจะมีเส้นของลายไม้ที่เป็นสีดำสลับ ดูเหมือนจะชอบดูว่าเหมือนขนหมูขนอะไรเงี้ยที่มันจะอยู่ตามขอบผิวหนังอะนะ ขอบหนังขอบหนังแต่เลยว่าใครจะจินตนาการแบบไหน แล้วก็ดูว่าเราอาจจะเจอชิ้นที่มันเป็นแบบไอ้เส้นไขว้ๆที่จะทำให้เห็นเป็นดูรูปศรหรือจากเห็นจากด้านข้างที่เป็นชั้นๆ หรืออาจจะเห็นเป็นอันที่เป็นผุพังก็ได้ ให้ดูเป็นในหลายรูปแบบ บางอันก็เป็นเปลือกสีดำ แต่แน่ๆมันผุอะจับดูก็รู้ว่ามันผุ มันไม่มีเพลงไหนเลยที่เราจะนึกถึง เวลาที่เราเจอเภสัชวัตถุที่มีความผุเป็นไม้อย่างนี้ นึกถึงพี่บาวี คือแก๊กจ๋าก็จำไปเรื่อยๆอะอะไรที่มันแบบฟังแล้วมันติดหูติดใจเราก็เอามาใช้เลย เพลงพี่บาวีเนี่ยสำหรับแก๊กนี้ หลังจากใบคำไปแล้ว ลิงก์ไปที่เพลงของพี่เขาก็แล้ว เราไปลองทดสอบกันต่อเลยดีกว่า ไปกันเลย เหมือนเดิมก็ต้องเริ่มด้วย 1. เภสัชวัตถุชนิดนี้ชื่อว่าอะไร จ๋าใบ้ไปตั้งเยอะ รู้ไหมว่าชื่อว่าอะไร 2. สรรพคุณคืออะไรจ๋าว่าหลายๆคนนะถ้าได้ยินคำใบ้ก็น่าที่จะนึกถึง มีต้นไม้ชนิดไหนบ้างที่โดนเกลือ กัดกร่อน อันนี้คือคำใบ้แรก คำใบ้ที่2เขาคือสมุนไพรที่ว่าด้วยเรื่องโลหิตฤดูสตรี คุณไหม คำใบ้ที่3จ๋าเคยเอาคู่หูของเขา มาลงคลิปแล้ว นึกออกไหม ให้เวลานึกดูดีๆมันผุเพราะมันโดนเกลือกัดใช่ป่ะ แล้วชื่อมันเนี่ย ก็มีความเค็มด้วยอ้าวคำใบ้ที่5เข้าไปแล้ว ถ้ายังคงนึกไม่ออกจ๋าจะเฉลยแล้วนะเฉลยด้วยข้อที่2เป็นคำถามมันจะเฉลยข้อที่1เลย 2.1 เภสัชวัตถุทั้งสองเนี่ยมีชื่อว่าอะไรแล้วก็ 2.2 อยู่ในจุลพิกัดใดคุ้นๆยัง ตัวข้างหลังสีดำกรักมีไส้คลีนบ้างมีเส้นแตกออกเป็นแก่นๆคล้ายแผ่นกระดาษจะส่งสารไปโดยฤาษีรู้ยังว่านี่คืออะไร เฉลยเลยนะ ก็คือแสม ทะเล ถูกไหมมีแสมทะเลกับแสมสารเราพูดแสมสารกันไปแล้วนี่คือแสมทะเลมันอยู่ในทะเลเกลือจึงกัดกร่อน ลักษณะคือผุๆเป็นขอนไม้เลยนะพี่บ่าววีก็เลย บอกแล้วว่า ถ้าเป็นขอนไม้ที่ลอยอยู่ในทะเลมันจะผุนี่ไง แสมทะเล จ๋าก็เลยเอาเพลงของพี่บ่าววีมา เพราะว่าแสมทะเลก็ต้องขอนไม้ในทะเลใช่ไหมแล้วมันมีอยู่ท่อนหนึ่งบอกว่าแต่ฟังฝันขอเพียงให้เรือพาเจ้าไป คือเขาช่วยผู้หญิงใช่ไหม ตรงนี้เลยจ๋าดึงมาเป็นแก๊กให้ไปเกี่ยวกับขับถ่ายโลหิตฤดูสตรี แต่นะเราต้องแยกกันระหว่างแสมสารและกับแสมทะเลเล็กน้อยมันมีความต่างใน คำแค่คำเดียวที่ต่างกันคือถ้าเป็นแสมสารจะเป็น สรรพคุณถ่ายโลหิตฤดูสตรีส่วนแสมทะเลต้องขับเรือนิดหนึ่งก็เป็นขับถ่ายโลหิตฤดูสตรีนี่คือ สรรพคุณหนึ่งให้จำเป็นหนึ่งสรรพคุณในการสอบปฏิบัติ แต่ถ้าใครอยากจะจำในสิ่งที่อาจารย์ของจ๋าเนี่ยเคยสอนส่วนอาจารย์ของจ๋าก็จะใช้อีกแก๊กหนึ่งเป็นเรื่องของคำว่ากระใส แต่มันก็จะมีคำแปะข้างหน้าที่แตกต่างกันเช่นกัน คำคำนั้นอาจารย์ใช้แก๊กว่า แก้ทะเลมาถ่ายบนบกวงเล็บกระใสนะก็คือถ้าเป็นแก้ในทะเลก็คือต้องเป็นแก้กระใสแต่ถ้ามาถ่ายบนบกก็คือแสมสารตีว่าเป็นบนบกเนาะก็จะเป็นถ่ายกระใสนี่คือสรรพคุณ2ตัวที่สามารถจะเลือกจำไปก็ได้ถ้าจะจำแบบอาจารย์ก็คือจำแค่แก้ทะเลมาถ่ายบนบก ของจ๋าก็จะเป็นแก๊กแก้ทะเล ถ่ายบนบกเหมือนกันคือแก้ผ้าเล่นน้ำทะเลกับถ่ายรูปบนบกแล้วเอาวิวทะเลเป็นวิวเท่านั้น จะใช้แก๊กกระใสหรือแก๊กถ่ายโลหิตฤดูสตรีหรือขับถ่ายโลหิตฤดูสตรีก็เลือกได้เลยแต่จ๋าจะจำตัวถ่ายโลหิตฤดูสตรีของแสมสารและขับถ่ายโลหิตฤดูสตรีของแสมทะเลเพราะจะลิงก์ไปที่ตำรับยาบำรุงโลหิตได้ด้วย ในระยะเวลาสั้นๆจำจุดเดียวได้ตั้งแต่สรรพคุณ2เภสัชวัตถุและก็1ตำรับยาเลยทีเดียวนั่นคือประโยชน์ว่าทำไมถึงจำตัวนี้ก่อน แต่จริงๆแก้กระใสกับถ่ายกระใสก็จำได้เช่นเดียวกันไม่ได้มีข้อห้ามนะ แล้วจ๋าก็มาใช้เพลงพี่บ่าววีเพื่อที่จะทำให้ไม่หลงประเด็นว่าเอ๊ะแสมไหนล่ะที่มันช่วยขับถ่ายโลหิตฤดูสตรีแล้วแสมไหนล่ะที่มีคุณลักษณะของเภสัชวัตถุเป็นลักษณะ ผุพังเพราะแช่น้ำทะเล แล้วเวลาที่จะมีสรรพคุณก็ต้องขับเรือด้วยขับเรือเนี่ยช่วยผู้หญิงถูกปะช่วยผู้หญิงนะก็จะเป็นเรื่องของขับถ่ายโลหิตฤดูสตรีแต่ถ้าอยากจะตอบให้เป็นของแสมสารตัดคำว่าขับออกก็จะเป็นถ่ายโลหิตฤดูสตรีจะเป็นของแสมสารทันทีอันนี้เป็นแก๊กง่ายๆสำหรับจ๋านะเอามาให้เพื่อนๆจำส่วนข้อ 2.2 จ๋าก็มาถามถึงจุลพิกัดอย่างที่จ๋าเคยถามของขี้เหล็กว่าอยู่ในจุลพิกัดไหนบอกได้เลยว่าขี้เหล็กกับแสมสารเนี่ยอยู่ในประเภทเดียวกันคือพวกที่ต่างกันที่ถิ่นที่เกิด ขี้เหล็กทั้งสองก็จะเป็นขี้เหล็กบ้านขี้เหล็กป่าใช่ไหมแสมทั้งสองก็จะเป็น แสมทะเลและแสมสารเหมือนที่อาจารย์เขาใช้ไงอยู่ทะเลกับอยู่บกแต่มันไม่ใช่แสมบกมันคือแสมสารโอเคนะห้ามสับสนนะตรงนั้นห้ามสับสนนะเพียงแต่ว่าจะเชื่อมโยงมาเพื่อจะได้รู้ว่าเผื่อเขาถามว่าต่างกันที่จุลพิกัดใดก็ต้องตอบว่าถิ่นที่เกิดนั่นเอง แล้วถ้าเขาถามว่าไอ้เภสัชวัตถุชนิดนี้นะที่ชื่อว่าไอ้แสมสมมติว่าเรารู้แล้วว่ามันคือแสมทะเลเนี่ยอยู่ในยาสามัญ24ขนานหรือไม่ 3.2 เราก็ตอบแค่ว่าอยู่หรือไม่อยู่ ให้เวลาคิด10วิ หมดเวลาตอบสั้นๆไปเลยว่าไม่อยู่ไม่มีแสมสารใน24ขนานไม่มี จริงๆมันก็ถามได้แค่นี้แหละเพื่อนๆ มันไม่ได้ถามอะไรนอกเหนือกว่านี้แหละ ย้ำ อย่างแรกเราต้องรู้ก่อนว่าเขาชื่ออะไร เพลงต้องมาแล้วล่ะ เขาชื่ออะไรบอกมาได้ไหม พี่แบงค์วงแคทก็ต้องมา เรื่องนอกเรื่อง นิดนึงเราก็จะนอก กลับมาต่อที่เนื้อหากันต่อ ลักษณะคุณสมบัติที่เราจะพอสังเกตได้จดจำได้ จะลิงก์จะฝากกับอะไรก็ได้ เราจะเชื่อมมันมาอย่างไง ไม่ให้มันหลุดจากประเด็นที่เราจะต้องจำเขาให้ได้ อย่างที่เราเห็นอย่างเงี้ย โอ้ผุผุพังพัง มันจะผุได้สักแค่ไหนต้นไม้ใช่ไหม นอกจากมันจะต้องโดนเกลือ หรือมันต้องโดนอะไรสักอย่าง หรืออาจจะเป็นเชื้อรา ซึ่งก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง แต่ตัวนี้ไม่มีเชื้อรา เห็นไหม เราก็แยกแยะออกจากกันได้แล้ว พอเรารู้ชื่อเราก็จำสรรพคุณไปไว้ อย่างน้อย 1 ตัว 2 ตัวกันหลุด หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆจำสรรพคุณของเภสัชวัตถุที่เราพูดถึงในคลิปนี้ได้อย่างขึ้นใจ งั้นวันนี้จบคลิปแค่นี้นะสำหรับขอนไม้ที่ผุพังที่โดนเกลือทำร้ายจนพัง แต่ช่วยเหลือสตรี ขอให้ทำข้อสอบได้ ไม่ตกม้าตาย ไม่โดนข้อสอบหลอก สู้ๆ